ครับสวัสดีครับวันนี้เรามีแหวนมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้แหวนสิงห์พันล้านครับของงานมูลนิธินะวัดห้วยด้วนของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมของเรานั่นเองครับพี่ครับนะนครสวรรค์พี่วัดห้วยด้วนนะพี่นะเนี่ยแหวนสิงห์พันล้านสวยสดงดงามพี่ในลังนี้เป็นลังนำฤกษ์ รังนี้ลังนำฤกษ์นะพี่นะลังนำฤกษ์ครับพี่ครับนะลังนำฤกษ์นะพี่เด้อสร้างแค่29ทางเท่านั้นครับงานมูลนิธิจัดสร้างมูลนิธิวัดห้วยด้วนนะพี่นะจัดสร้างนะสวยสดงดงามพี่อ่ะเดี๋ยวตัวนี้นะแถมยกลังเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังอ่ะเอาเก็บไว้ก่อนเนี่ยมาเต็มเต็มลังแบบนี้นะพี่นะมาเต็มเต็มลังแบบนี้ครับพี่ครับนะอ่ะเดี๋ยวมาแกะกัน มาลองแกะกันครับพี่ครับนะ ใครสนใจนะเตรียมรอได้เลยครับพี่ครับนะ หรือสั่งจองมาได้นะพี่นะ add Facebook มานะพี่นะ add Facebook มาทักข้อความเพจมานะพี่นะทักข้อความเพจมาได้ครับผมนะทักข้อความเพจมาได้ครับพี่ครับนะนี่ครับพี่ครับนะเป็นแบบนี้ครับพี่ครับรุ่นนี้นะจะเป็น หน้ากากทองคำ2เหรียญนะอันนี้เป็นลังนำฤกษ์เด้อหน้ากากทองคำ2เหรียญแล้วก็เนื้อเงินนะเนื้อเงินหน้ากากทองคำ2เหรียญแล้วก็เนื้อเงินลงยาอีก1วงนะ1วงใช้คำว่า1วงนะพี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาค้ากันพี่ครับเดี๋ยวเราจะมาค้ากันนะพี่เด้อก็เดี๋ยว เราปฏิบัติการหา ค้นหา มีชี้เป้าหรือเปล่านะมีชี้เป้าหรือเปล่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำแยกมาหรือเปล่าครับผมนะมีชี้เป้าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาหากันพี่นะ เดี๋ยวค้นไปเรื่อยๆครับพี่ครับนะค้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้เอาปากกาทั้งหลังครับพี่ครับเอาปากกาทั้งหลังพี่ลังนำฤกษ์เอาปากกาทั้งหลังนะที่เหลือเอาปากกาทั้งหลังนอกจากเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะพี่นะนอกจากเนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วก็เนื้อเงินนะทั้งหมด3เหรียญด้วยกันนะเนื้อเงินหน้ากากทองคำ2แล้วก็เนื้อเงินลงยา1ครับผมนะก็ที่เหลือก็เป็นเอาปากกาทั้งหลังอยู่ที่ว่าจะได้ลงยาสีไหนลงยาพัดยศมาสเตอร์พีคอะไรก็ว่ากันไปครับพี่ครับนะ ก็มีทั้งหลังครับพี่ครับนะ แกะดูอยู่ไหนเนาะ นะมีชี้เป้าหรือเปล่ารุ่นนี้นะมาดูกันนะพี่นะมีชี้เป้าหรือเปล่ารุ่นนี้นะพี่นะมาดูกันนะพี่เด้อ นี่ไงมีชี้เป้าครับผมนะมีชี้เป้าแล้วรัดยางมาไว้ครับผมนะรัดยางมาไว้มีชี้เป้าครับผมนะมีชี้เป้ารัดยางมาไว้นะพี่นะ รัดยางมาไว้3เหรียญนะสามวงสามวงใช้คำว่า3วงนะพี่เนาะใช้คำว่า3วง มาดูกันนะพี่เด้อมาดูกันเดี๋ยว นี่ วงที่1วงที่2แล้วก็วงที่3ครับผมนะวงที่1วงที่2วงที่3นะพี่นะอยู่นี่ครับพี่ครับนะ นี่เด้อ อ่ะหมดเด้อพี่เด้อหมดครับพี่ครับนะหมดเด้อหมดเด้ออ่ะมานี่ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะค้าลงไป เดี๋ยวเราจะค้าลงไปในกองนี้นะพี่นะเดี๋ยวเราจะค้าลงไปนะแกะยางออกนะพี่นะแกะยางออกแล้วก็ วางไว้ตรงนี้ แกะยางออกวางไว้ตรงนี้นะพี่นะ แกะยางออกวางไว้ตรงนี้อ่ะนี่ทีนี้จะทิ้งลงไปจะทิ้งลงไปข้างในนะพี่นะทิ้งลงไปเอาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆนี่ทิ้งลงไปแล้ว เอาเทเลยดีกว่า เทเลยดีกว่าครับพี่ครับนะเทเลยดีกว่านะพี่นะนี่แหละ นี่เด้ออ่ะ มาดูกันนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเจอกันครับพี่ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะพี่เด้อหน้ากากทองคำครับพี่ครับหน้ากากทองคำลุ้นทองคำด้วยลุ้นทองคำด้วยนะพี่นะลุ้นเนื้อทองคำด้วยพี่นะลุ้นเนื้อทองคำด้วยนะสวยสดงดงามจริงๆครับพี่ครับนะลุ้นเนื้อทองคำด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแถมยกลังกันดีกว่าครับพี่ครับนะ เรามาดูเรียนแถมยกลังกันเนี่ยวงแถมยกลังกันเนาะ วงแถมยกอย่างนี้พี่นะเป็นแถมชัดเจนนะคำว่าแถมชัดเจนนะ สวยแค่ไหนครับผมนะสวยแค่ไหนนะ โอ้โหหายอ้าวไม่มีครับพี่ครับไม่มีอ้ออยู่นี่ครับพี่ครับอยู่นี่ครับผมนะโอ้โห สวยสดงดงามพี่ไซส์62นะ ไซส์62ครับพี่ครับนะไซส์62เด้อโอ้โหสวยมาก สวยมากครับพี่ครับนะสวยมากครับพี่โอ้โหวงแบบนี้สวยมากสวยมากครับนะแหวนพระราชมงคล โอ้โหแหวนพระราชมงคลพระราชอาจารย์ครับผมนะโอ้สวยมากครับพี่ครับนะฝั่งนี้เป็นสิงห์ฝั่งนี้เป็นสิงห์ครับสิงห์พันล้านนะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นพัดยศเนี่ยพัดยศลงยาแบบนี้สวยๆเงาๆแบบนี้ครับพี่ครับโอ้โหลงยาพัดยศจัดเต็มเนื้อเงินครับพี่ครับโอ้โหไซส์62ครับผมนะ โอ้โหสวยมากครับพี่ครับนะเงาวิงวิงเงาวิงวิงครับพี่ครับเงาวิงวิงแบบนี้เลยในลังเนื้อเงิน1วงแบบนี้เลยแล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำอีก2วงนะผมนะ อ่ะสุดยอดครับพี่ครับนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่ครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะพี่เด้อสำหรับอยู่ใน TikTok ก็กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยครับผมขอบพระคุณมากครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ